ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะ อันนี้ก็มาติดตามระบบน้ำครับ เริ่มแรกก็ต่อสายไฟมาแล้วครับ จากหมู่บ้านลงมา ต่อมาแล้วก็มาเฮ็ด เอ่อเบรกเกอร์ไว้ ต่อเข้าเบรกเกอร์ตรงนี้ จากเบรกเกอร์ตรงนี้ ก็สิต่อ สายไปหา เอ่อ ปั๊มน้ำบาดาล เจาะน้ำบาดาลไว้นี่ในสวน แล้วก็ใส่ปั๊มอัตโนมัติปั๊มไป ปั๊มไปใส่ปั๊มขึ้นถัง นี่ปั๊มขึ้นถังจากถังก็ลงมา ลงมาให้เป็นสายเมียนสายหนึ่งนี่สายเมียน ลงมาจากถัง เต็มถังนี่ก็ประมาณใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีสี่สิบห้านาทีประมาณนี้ จากสายเมียนไปก็ฝังดินไปเรื่อยครับใส่สายยางบ่ใส่ท่อสายยางมันจะเฮ็ดง่ายกว่ากัน เวลารถเหยียบรถหยังมันก็บ่แตก ทนเหนียว นี่สายเมียน สายเมียน สายเมียนตัวนี้ต่อพากลางสวนยาง ไปพูนพุ่นไปหาสวนปาล์มพุ่นไกลๆพุ่น จังสิไปเชื่อม แยกสามทางแยกออกไปตามแถวแต่ละต้นแต่ละแถว พุ่น ไกลจากนี้ไปจากนี้จากนี้ไปก็ห่วย เกือบร้อยเมตรพุ่นแล้วครับยิ่งไปพุ่นฮอดพุ่น นั่นนั่นแห้ง ไก่มันก็ไก่เท่าใดแห้งๆในน้ำ นี่ระบบน้ำ นี่ระบบน้ำแบบแรก จากปั๊มไปหาสวนพูน ถังหนึ่งนี่ หดหดเบิดสุดต้นนี่ประมาณเกือบสามสิบต้นหดได้เลยหดพร้อมกันได้ ใส่สายยางหน่อย ประมาณนี้ อันนี้คือแบบที่หนึ่งเนาะ